แม่สวัสดีค่ะแม่อะไรคะ เอาแตงโมมาให้เหรอคะแม่ จ้าเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวไปให้น้องหน้าเวทีได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ เอาได้ค่ะได้ค่ะคุณแม่จองเก้าอี้กันเลยเลยแม่ไปจองเก้าอี้กันค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่น้องลีโอนะคะกำลังเดินไปกันนะคะ นี่นะจ๊ะ
มาจะกลับแล้วก็ต้องมา
เป็นเรื่องปกตินะคะของบ้านรักน้องลีโอนะจ๊ะคุณแม่
ไปหลับที่ไหนมาเนี่ย
หนูได้ยินแม่วิไลเรียกแม่แมวตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่หนูเข้าห้องน้ำแล้วไม่ใช่เหรอ ฝนตกเยอะค่ะตกเยอะมากเพิ่งจะหยุดนี่แหละค่ะแม่ฝนเพิ่งจะหยุดนี่ค่ะขาดเม็ดเนี่ย ฝนขาดเม็ดปุ๊บแม่แม่ก็นู่นเลยค่ะจองเก้าอี้กันเลยนะคะ เพิ่งจะขาดเม็ด เดี๋ยวนี้เองนะคะพอขาดเม็ดปุ๊บเรามั่นใจว่าเราน่าจะไลฟ์ได้แล้วก็เลยเปิดไลฟ์นะคะ แม่แม่เริ่มมาจับจองเก้าอี้กันแล้วนะคะคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะคุณแม่ค่ะประกบไลฟ์สดแล้วเนาะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วแม่3 ทุ่มนะคะ ลูกชายมาแล้วลูกชายมาแล้วค่ะคุณแม่ ก็ลูกชายมาแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเข้าทางนี้เลยลูก น่าจะเข้าได้เลยล่ะโอ้ เขามัดไว้ค่ะเขามัดไว้ ลูกชายมาแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะคุณแม่จะได้รู้ว่าประกบไลฟ์สดเลยนะคะลูกชายมาแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อฝนหยุด จริงๆสุดยอด ฝนตกเมื่อกี้แม่ไม่ลืมหูลืมตาแล้วพอถึงเวลาที่ลูกจะขึ้นเวทีอ่ะฝนหยุดนะแม่ เห็นนะคะแม่จะเวียนหัวนิดนึงนะคะแม่หนูช่วยแม่เพนจัดโต๊ะอยู่นะคะ เพราะเราไปล้มโต๊ะเข้ามาค่ะแม่ แชร์กันออกไปนะคะ สุดยอดไหมคะคุณแม่ เมื่อกี้ฝนตกไม่ลืมหูลืมตาเลยครับ ถึงเวลาที่ลูกชายเราจะมา ฝนหยุดนะคะคุณแม่ ขอบคุณดาวนะคะแม่ มอบดาวเป็นกำลังใจให้ป้าได้นะคะ แม่ๆของน้องลีโอก็เริ่มมาจับจองเก้าอี้กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอลูกชายนะคะคุณแม่
มาจากบางพระเลยเนี่ย
จ้ามาจากบางพระเลย เดี๋ยวเจอลูกนะคะแม่นะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ
สวัสดีแม่แม่ทุกคนเต็มแม่ก็สวัสดีเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปนั่งไปนั่งค่ะแม่ไปนั่งเดี๋ยวลูกชายก็มานั่งเลยค่ะคุณแม่ เขาจองไว้ให้เราแล้ว เราไม่ต้องไม่อ้อยจองให้แล้ว
หน้าแถวนี้ตรงนู้น
ตรงโน้นตรงโน้นเขาบอกให้แอดมินอยู่ประมาณ5 ตัวมั้ง แถวที่2แถวหน้าไม่ได้แล้ว น่าจะเป็น FCT สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีไหมคะ ลูกชายจะขึ้นเวทีปุ๊บฝนหยุดทันทีเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะโอ้โหแม่ คุณแม่มา
ตรงไหนอ่ะเนมของไหนของแอด
อันไหนไม่มีอ่ะ
โอเคโอเคจ้ะ
อันนี้มียัง ไอ้นอน
อยู่แถว2ฝั่งนู้น
ก็ขอให้หยุดจริงๆตอนแรกก็ไม่ตกก็ตลอดพอนางก้าวมาคือมันขนลุกแล้วแบบเอ้ามันหายไปไหน
เมื่อกี้นี่มันตกหนักมากเลยนะ
เอาจริงแต่เราก็ไม่อยากพูดเนาะ
เราไม่อยากพูดเราก็พูดแต่พันเรานี่แหละ ได้เนี่ยพี่โกไหมล่ะคะพับรองเท้าแล้วนะคะเพราะว่าแฉะไปหมดเลยนะคะ
มีความสุข
กลัวจะอ้าปากจังเลย โอ้ ฝนหายแล้วค่ะแม่ฝนหายแล้วนะคะ
หยุดแล้วหายแล้ว
ไปค่ะหายแล้วก็หุบร่มสิคะหุบร่มสิคะหุบร่ม
สบาย
โอ้ พูดจาไม่พอค่ะไลฟ์แล้วนะคะ
อย่าเชื่อยายกบ
อันนี้ สวัสดีค่ะแม่อุชยาสวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะลูกชายเรามาแล้วนะคะแม่ สถานที่ก็ชุ่มฉ่ำนะคะอากาศเย็นนะคะ ฝนไม่ตกแล้วค่ะฝนหยุดแล้วนะคะ เยี่ยมเลยใช่แม่แม่จะได้รอดูกันนะคะ แม่แม่ FC น้องลีโอก็มารอน้องลีโอกันแล้วนะคะแม่มาจากไหนกันคะแม่
จากบางพลัดค่ะ
อันแน่ <laughs> ขอบคุณนะคะ
แล้วน้องมายัง
น้องมาแล้วค่ะน้องอยู่ในรถนะคะรอนะคะ
เดี๋ยวเอาแตงโมมาฝาก
จ้าเดี๋ยวให้ลูกเลยนะคะคุณแม่ แหมพอรู้ลูกเสื้อสวยนะคะ
ชอบกินแตงโม
เสื้อสวยนะคะคุณแม่เสื้อสวยนะคะเสื้อสวย
ซื้อนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าขับรถไม่เป็น
จ้า
3 ตัว
ต้องรอคนขับรถ
สั่งเลยสั่งไลน์อ่ะ
ค่ะ
แล้วฝนมันตกวันบรรยากาศมันไม่ค่อยสนุก
เดี๋ยวลูกก็ลงมาแล้วค่ะแม่3 ทุ่มเนาะ3 ทุ่มนิดๆเดี๋ยวลูกก็
มันตกเยอะนะ
ตกคิดว่าจะไม่หยุดนะคะแม่คิดว่าจะไม่หยุดเนาะนั่งกังวลกันแล้วยังไงเนาะ ค่ะ
วิ่งมาก็ไกลด้วย
<laughs> พวกหนูก็มากันไกล ไม่ตกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ตกเลยค่ะ
แต่หนูขับมาตั้งแต่ปทุมมานี่ก็ฝนตกมาเป็นระยะระยะระยะเลยนะคะ
พี่ก็อยู่ตก
นี่นะคะคุณแม่ ใช่ค่ะแม่ดีใจค่ะฝนหยุดตกแล้วนะคะ เก้าอี้ก็จะเปียกๆก็ไล่เช็ดกันนะคะ แม่นกสวัสดีจ้ามากับใครอ่ะมากับกลุ่มไหนคะ
คือไม่นิดค่ะ
อ๋อมากับกลุ่มแม่นิด
13 คนอัดกันแน่นรถเลย
โอ้ มากันแน่นรถเลย โชคดีมากเลยที่ฝนหยุดนะคะแม่
แน่นเลย อุ้ยอธิษฐานสุด
เนาะที่แรกว่าฝนจะไม่หยุดนะคะแม่
ๆว่าหลวงพ่อศิลาช่วยด้วยเถอะขอให้ลูกได้ขึ้นเวทีก่อน10 นาที10 นาทีก่อน3 ทุ่มลูกเลื่อนเวลา พากันอธิษฐานกันใหญ่
โชคดีมากเลย พูดแล้วขนลุกนะแม่เนาะเมื่อกี้ยังตกหนักๆอยู่เลย
แรงมากนะเมื่อกี้
นี่แม่ดูสิ ฟ้าเริ่มโปร่งแล้วนะคะที่แรกเห็นนั่นเห็นเครื่องบินนี่คือคิดว่าดาว
ถ้าเขาทำหลังคาหน่อยลูกก็ขึ้นได้
ค่ะ
เรียบร้อยของใครยังไม่จ่ายคะ ใครยังไม่จ่ายแจ้งเราด้วยนะคะ
ตอนนี้เราไลฟ์สดทั่วประเทศอยู่ตอนนี้นะ มาเนี่ย
เนี่ยไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ ได้ร้องเพลงเลยได้ร้องเพลงไหนนะ ร้องเพลงนี้ได้ป่า